面白いですね。へえ。
พี่ฟ้า
ฮัลโหล
เฮ้ย
มาจ้า ร้านอาหารบ้านผีสิง
โอ้ยนี่ค่ะเข้ามาในร้านเลย
อ่ะน้องน้องเก่งกับริชาร์ดไปที่โซฟาเลย
โอเค อุ้ยอุ้ยอาจจะมืดมืดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เข้ามาร้านอาหารแล้วนะคะโอ้ โอ้ปิดประตูแล้วน่ะโอ้ ไฮ
What's next?
พี่ฟ้าเป็นไงบ้างความรู้สึก
อ๋อโห เจ๊โดนจับเป็นตัวประกันจ้าชีล็อกแบบว่า
ใส่ข้อมือเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ข้อมือของตำรวจนะอ๋อ้
โอ
แต่รถ
นะ
คอมเมนต์นะ
お伺いします。
ให้
อ่ะพี่ฟ้าสั่งก่อนเลย
อ่ะ これ一つ
はい、朝シリンジが一つ。
これ
ไอ
เนเนน้องเน
อ่าเฮ แอลกอฮอล์
これ一つ
はい、悪魔の焼きがお一つ。
แอลกอฮอล์ใช่ไหมพี่คะพี่ฟ้า
あ、これこれあ、あ、アルコール
アルコールです。
はい。
อ่ะ and this one
お一つ。
alcohol too
これもアルコールです。
alcohol อ่า อ่าโอเค อ่าพี่ฟ้าสั่งอาหารเลยค่ะ
โอเคあとは食べ物
อันนี้สองข้าวข้าวมันไก่สอง
これ二つข้าวมันไก่ chicken rice
三万貝がお二つ。
two
お二つ。
two ให้
これ一つこのピザ
ちょっと待ってくださいね。
なんかはい
はい。
はい one
and um this one one
はい、悪魔のひな焼きが。
one
鳥ですか鳥
はい、チキンなんです。
โออิชิ โออิชิให้ให้
美味しいです。
人気
うーん、私は好きです。
うんま、あ、そうですか。
私は好きです。
เอานี้มาเอานี้มามามาเออกินเล่นกัน
ブイヤベースを一つ。
ให้
これ、あ、おつまみですか？おつまみ。
appetizer
えっと、ムル貝が入ってますので。
アパタイスと似てる。はい。น้องเนนี่อะไรคะเนี่ย
นี่จะบอกให้ที่สามีสั่งมานะคะ วันนี้คือจะเป็นเหล้ามัมมี่นะคะ มีเหล้าแบบ
เฮ้ย
ให้ match กับธีมเขานะคะ แล้วของพี่ฟ้า
อะไรอะไรคะเนี่ยอะไร
ของพี่ฟ้าคืองานเข้าเส้น งานงานฉีดของพี่ฟ้าคืองานฉีด
โอ้ย ลงลงลงจะแดงอยู่แล้วค่ะลงจะแดงอยู่แล้วค่ะ
นี่ดูนี่ดูมีสลิงนะคะ อุ้ยสะพรึงมาก
โอ้
นี่อย่างนี้นะคะแล้วคือต้อง
ย แล้วอันนั้นอะไรคะอันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้ของในงานเข้าเส้นงานตบงานตบเส้น้เลือดนะคะนี่อย่างนี้นะคะ
โอ
นี่ปึบปึบปึบนะคะ แล้วก็นี่
โอ้ยตายแล้ว
ใส่ ใส่เข้ามาในแก้วอย่างนี้นะคะ
โอ้ยตายแล้ว
ดูด้วยเป็นไงคะสะพรึงมากเลยเห็นไหมนี่นะ
อ๋อ
โอเค
โอเคค่ะ
สะพรึง นี่จะบอกให้ว่า หาที่ไหนไม่ได้นะ ต้องเป็นที่ญี่ปุ่นนะ ที่เมืองไทยก็ไม่มีว่ามีร้านเป็นอาหารร้านเป็นธีมนะคะ แต่ไม่ไม่สุดขนาดเนี้ย
ค่ะ
อันนี้คือสุดจริง
อืม
ๆอ่ะเข้าใจป่ะที่อเมริกาก็มีแต่ไม่สุดอ่ะ
อืม
ที่นี่คือสุดอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในอาหารตอนอาหารมาเนาะบ๊ายบายค่ะ ตอนนี้ตอนนี้คือได้เวลางานเข้าเส้นเลือดแล้วเนาะจากเมื่อกี้ที่พาชมว่าใครดื่มอะไรกันบ้างเนาะนี่นะคะ เครื่องดื่มเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ
Mm.
จะเปิดยังไงวะเนี่ยนี่นี่ยังไงคะนี่
Oh.
อ๋อนี่ไง
How you doing?
นี่มาแล้วมาแล้ว
Oh.
โอ้โหนี่
Oh.
งานเข้าเส้นเลือดนะคะนี่
Devil's blood.
อ่าฮะ
Oh my.
นี่นะคะ
Wow. More. <laughs> Oh yeah, there we go. There we go. Wow.
เจ๋งมากเลยอ่ะโอ้
Slowly.
<laughs> แต่กินนะคะเดี๋ยวเนขอชิมก่อนนะเนลองกินให้ดูเนาะ
How is it?
โอ้ยอร่อยอ่ะ เป็นออกว่า fruity fruity ออกว่าผลไม้ผลไม้อ่ะ อร่อยนะเดี๋ยวปิดไว้ก่อน โอเค
Good. Wait.
อร่อยค่ะ Do you like your drink?
Yeah, mine very good. Watermelon berry.
อ๋อ น้ำแตงโมแล้วก็น้ำแบรี่นะคะ เดี๋ยวของพี่ฟ้าล่ะ ของพี่ฟ้า
ของพี่ฟ้านี้ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ฟ้าอ่ายังไงยังไงเอ่ย
ต้องรัดแขนก่อนไม่ใช่เหรอคะ
งานรัดแขนต้องมานะ
แต่ อุ้ยอ๋อ อุ้ยเขาจะมีอะไรอะ น้ำมัน
mix mix
Is that the alcohol? Oh.
mix mix mix
น้ำมะนาว
อ๋อ mix ใส่ให้ให้เราทำ mix mix เองเนาะ
มันคือยายุวัฒนะ
Wow.
ทำให้ผีซอมบี้มันอยู่ได้นาน
Oh my.
ไม่พอแล้ว แล้วก็ผสมไปค่ะ
โอ
แล้วก็
้สะพรึง
Wow.
คนค่ะแต่ก็
นะ
Ooh.
ฉันสวยอ๋อแค่นี้นะคะเปรี้ยวมาก ขอบคุณค่ะ Action
สวัสดีค่ะ หลังจากที่อาหารมากันเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มาดูอาหารอันอย่างแรกที่เนสั่งอันนี้ของเป็นของเนอ่าเนจะมีแบบแชร์กินแล้วก็เป็นของเนนะคะ อันนี้ของเนคือสั่งข้าวมันไก่ อันนี้ข้าวมันไก่ไม่ไม่ได้ข้าวมันไก่ธรรมดา ข้าวมันไก่ไหหนานนะคะ ข้าวมันไก่ไหหนานที่เลี้ยงในฟาร์มปิดของจักรินนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เอ่อหอยเป็นหอยรวมมิตรเอ่อในสไตล์อิตาเลียนนะคะ น่ากินฉ่ำมากขอพูดเลยดูด้วย พร้อมกับท็อปปิ้งด้วยเอ่อโรสแมรี่นะคะเอ่อแล้วก็อันนี้นะคะเป็น Devil Devil Hand นะคะ มือปีศาจเนาะนี่ดูด้านนี้นะคะ อุ้ย มันจะเป็นเหมือนกรงเล็บกำลังแบบว่าแหย่อย่างนี้นะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวอาหารยังมาไม่หมดเนาะเดี๋ยวรอมาครบก่อนแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรามาอ่าชิมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูเนกับพี่ฟ้าชิมให้ดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะนี้ มาแล้วนะคะ อาหารมาครบกันแล้วนี่เดี๋ยวคุณสามีกินอะไร What are you eating honey?
Pizza, Chicago style.
นี่ พิซซ่าเป็นชิคาโกสไตล์นะครับ สามีเป็นคนบ้านเกิดอยู่ชิคาโก I I told them that you are home, yeah.
From Chicago, yes, yes.
นี่แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองชิมชิมหอยนี่กันนะจ๊ะ เป็นหอยสไตล์อิตาเลียนนะคะนี่ หอมมาก จ้วงเลยนะหนึ่งสองสามโอ้ยเด้อร่อยมากเว้ยอร่อยมากครับเนี่ยชอบไหนอ่ะ ชอบกันเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ น้ำจิ้มหอมกลิ่นใช่นะ อืมอร่อย อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วไงเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่สดใสเนาะ แล้วก็รักกันอย่างนี้นานนะรักเนกับพี่ฟ้านานนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็รีสอร์ทนะคะ
Very scary.
来たか。直ちにモンスターどもを退治してくれ。
เป็นไงบ้างคะพี่ฟ้าเมื่อกี้
ไม่มีอะไรจะมอบค่ะ นอกจากมงกุฎและสายสะพายเพราะมันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ตาหลุดมากเลยเนาะคือนั่งกินอยู่ดีๆคือเสียงหวอดังแล้วคือแบบว่า emergency เนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนในหนังเป๊ะเลยค่ะ ต้องมานะคะที่นี่
สุดป้าตีมเขาสุดจริง ๆ นะที่เนี่ย
โอ้โห
ต้องให้มากจริง
พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
คืออันตู <laughs> What do you think, honey?
Very scary, but very cool.
Yes.
Very nice. Interesting.
ต้องมานะคะ โอเคค่ะ ขอลาคลิปนี้ Say goodbye to our friends, honey.
Bye. Cheers.
Say goodbye ค่ะพี่ฟ้า
บ๊ายบายค่ะ